ทำยังไงให้หายอ้วนโยม ทำยังไงให้น้ำหนักลดลง หรือทำยังไงชีวิตดีขึ้น หลายต่อหลายครั้งเรามีปัญหาที่ รู้สึกหนักอกหนักใจใช่ไหม ความอ้วน ความจน ความไม่รู้ในหลายเรื่อง ความไม่มั่นใจในตนเอง ปัญหาเหล่านี้แก้ยังไงครับ มีญาติโยมท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง ถึง เรื่องปัญหาโรคอ้วนของตัวเอง ซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ ไม่สามารถไปสมัครงานอย่างที่ต้องการได้ เพราะ ชุดยูนิฟอร์มเขาไม่มี นะครับ ทำให้ มักจะเผลอหลับตอนกลางวัน ทั้งๆอยู่ในช่วงที่ไม่ควรหลับ หรือเพื่อนร่วมงานไม่อยากให้หลับ แล้วก็เกิดปัญหาในการเดินเหินต่างๆ มีปัญหาโรค โรคเข่าเนาะ แล้วก็เดินไม่ถนัด เดินก็เหมือนคนขาเป๋อย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหามากมาย ที่ทำงานเดิมก็ดูท่าเหมือนจะไม่เอาเขาละ จะให้เขาออกจากงาน จะไปสมัครที่ทำงานใหม่ก็ ดูเหมือนจะไม่รับ <laughs> ก็เป็นปัญหาชีวิตเนาะ ต้องไปรักษากับหมอ สองท่าน ท่านหนึ่งก็แนะนำให้ ปรับวิธีการ กิน อีกท่านหนึ่งแนะนำให้ผ่าตัดกระเพาะ ดูเหมือนว่าเขาสนใจจะใช้วิธีการผ่าตัดกระเพาะ มากกว่าจะ ปรับเปลี่ยนวิธีการ บริโภคอาหาร หมอบอกว่าอย่ากินของหวานนะ อย่ากินน้ำชากาแฟนะ เขาก็กิน อย่ากินของทอดนะ เขาก็กิน อย่ากินอาหารที่มีแป้งเยอะๆนะ เขาก็กินเยอะ คือเขาไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยน นิสัย การบริโภค แต่ก็เครียดเรื่องความอ้วนตัวเอง ปัญหาหลายๆเรื่องในชีวิตเนี่ย ไม่ใช่เราไม่รู้นะ ว่ามันสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร ใช่ไหมโยม ไอ้เจ้าตัวรู้ดี สาเหตุเกิดมาจากอะไร แต่ที่ไม่รู้เนี่ย หรือไม่เข้าใจตัวเองเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าทำไมทำไม ยังทำตัวเหมือนเดิมยังคิดเหมือนเดิมยังพูดเหมือนเดิมทั้งทั้งที่ วิธีการทำการพูดการคิดเหล่านั้นมันสร้างปัญหา พูดอย่างนี้คนไม่รักก็ยังพูด พูดอย่างนี้ก็ชวนทะเลาะก็ยังพูด <laughs> ทำแบบนี้มันมีปัญหาก็ยังทำ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ อาจจะต้องคิด วิเคราะห์ แล้วก็พิจารณา ด้วยสติปัญญาให้ดี โดยดูว่าอะไรกันแน่คือสาเหตุของปัญหาเนาะ สำหรับท่านที่เห็นอยู่แล้วล่ะว่ามันสาเหตุมันคืออะไรเราแค่จัดการกับสาเหตุตรงนั้น ถ้าเราเต็มใจจะแก้ปัญหาจริงๆนะ แต่หลายต่อหลายครั้งเราไม่เต็มใจจะแก้ปัญหา เราเพียงแต่อยากได้ผลลัพธ์อะไรบางอย่าง เช่นอยากให้ปัญหาหายไปเลยโดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรอย่างกรณีของโยมคนเนี้ย ที่ต้องการจะผ่าตัดให้กระเพาะเล็กลง โดยหมอให้เหตุผลว่า ถ้ากระเพาะเล็กลงเนี่ย เราก็มีความอยากน้อยลง สาเหตุปัญหาที่แท้จริงคืออะไรโยมอาตมาชี้แจงว่ามีสองแบบเนาะ จากเรื่องนี้นะ อันหนึ่งคือ กระเพาะมันใหญ่มันจะกินเยอะ หรือเพราะมันอยาก มันจะกินเยอะ เขาก็ยอมรับแหละเพราะมันอยาก การที่เราทำอะไรไม่ไม่ดีไม่ควรเนี่ยปัญหาหลักๆคือเราอยาก และอยากมันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะเราฝึกนิสัยแบบนั้นคือตามใจอยาก อยากกินกิน อยากเที่ยวเที่ยวอยากใช้ใช้ อยากทำทำบางคน เที่ยวกินใช้จนไม่มีเงินเก็บเลย แต่มองไม่เห็นว่าสาเหตุของการไม่มีเงินเก็บ เพราะใจอยาก ความอยากของใจนั้นมันทำให้เราตัดสินใจ ผิดพลาด คือเมื่อทำตามใจอยากโอกาสผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้ เสมอๆใช่ไหม ใครมีประสบการณ์นี้นะลองคอมเมนต์มานะใครเห็นด้วยบ้างว่ามันเป็นแบบนั้นจริงถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งมาได้นะโยม ถ้าไม่เห็นด้วยหรือเพราะเหตุผลอื่นกดสองได้ หรือมีประสบการณ์ดีๆนะอะไรบางอย่างเล่ามาได้นะ หรือใครมีประสบการณ์ผ่าตัดแล้วมัน work นะใครที่อ้วนแล้วผ่าตัดให้กระเพาะเล็กลงเนี่ยนะ แล้วมัน work มันใช้การได้ช่วยแนะนำตมาหน่อยว่ามันใช้การได้ แล้วมันก็ ลดน้ำหนักได้กี่กิโลนะ สำหรับผู้หญิงคนนี้น้ำหนักถึง หนึ่งร้อยยี่สิบกิโล ช่วงหลังนี่เครียดเรื่องงาน ที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้จ้างต่อใช่ไหม ก็เลยเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้าโล ก็เป็นเรื่องที่ เขาต้องแก้ไขแหละ แต่ประเด็นคือ เขาจะเริ่มตระหนักรับรู้ไหมว่าสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่กระเพาะ แต่เรื่องความอยาก ลูกศิษย์มาคนหนึ่งเนาะเขาก็มีปัญหาโรคอ้วนเหมือนกันน้ำหนัก เก้าสิบแปดกิโล เขาบอกเขาไม่ได้กินเยอะนะ แต่กินบ่อย กินจุบกินจิบกินทุกวัน เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้อ้วนเพราะ กระเพาะเยอะกระเพาะใหญ่ใช่ไหมแต่เพราะกินบ่อย ใครเห็นด้วยบ้างเห็นด้วยกดหนึ่งนะฮะไม่เห็นถ้าไม่เห็นด้วยเห็นต่างกดสองก็ได้นะ บางคนก็บอกว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมใช่ไหมพ่อแม่อ้วนลูกก็ต้องอ้วนตามด้วย อาจจะมีส่วนนะแต่ลองสังเกต ทุกๆปัญหาชีวิตของเรามันเกิดจากนิสัยหรือเปล่า การที่เราไม่มีเงินเก็บ เป็นเพราะเราไม่เก็บเองหรือเปล่า หรือเพราะนิสัยอะไรบางคนอาจจะพยายามเก็บนะแต่ขี้สงสารน่ะ มีคน มาร้องขอมาอ้อนวอนอาจจำเป็นให้ให้ยืมบ้างให้จริงบ้างสุดท้ายก็ไม่มีเงินเก็บ ถ้ากลับมาดูที่สาเหตุหลักๆจริงคือนิสัยขี้สงสารมันทำให้เรา ไม่มีเงินเก็บ ก็ต้องเริ่มจากการที่ตัดใจให้เป็นปล่อยวางให้เป็น หรือ อาจจะเพราะว่า ทำงานแล้วมันรายได้น้อยอย่างเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มรายได้ ในช่องทางอื่น หรือขยายงานตรงนั้นให้มากขึ้นแล้วแต่ หรือจะเริ่มที่จะลงทุนอะไรบางอย่างหาความรู้เพิ่มไหม หรือทำงานอื่นเสริม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกฝนตัวเอง บางคนก็ทนทนทำงานทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่ารายจ่ายมันเริ่มจะ เยอะจนรายได้ไม่เพียงพอ ก็ยังอุตส่าห์ทนทน เห็นไหมว่าการที่หลับหูหลับตาทน โดยเห็นปัญหา อยู่ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรจากรายได้มันน้อยใช่ไหมพยายามประหยัด กระเม็ดกระแหม่แล้วยังไม่พอใช้อย่างเงี้ย ก็ต้องเริ่มสักทีเริ่มที่จะ หา รายได้เพิ่ม เพราะมันประหยัดเต็มที่แล้วอะ ถ้าเราตระหนักเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะง่ายขึ้นเลย เราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นกลับมาที่ สาเหตุหลักๆในชีวิตเรา มันจะมีนิสัยบางอย่างแหละที่ทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จ มีปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อน เช่นงานไม่เสร็จเงี้ย นิสัยอะไรฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ อาร์ ก็เดี๋ยวก่อน ไม่ยอมตัดสินใจว่าจะทำเมื่อไหร่สักทีหนึ่ง อยากทำนะ หรือควรทำนะ รับปากคนอื่นว่าจะทำนะ แต่เดี๋ยวก่อน สุดท้ายเป็นยังไง มันก็ช้าใช่ไหมกว่าจะเสร็จ หรือมีอย่างอื่นเข้ามาแทรก ลืมไปแล้ว บางทีกำลังทำอยู่เนี่ย มีคนมาร้องขอให้ทำงานอื่นที่แทรก ก็รับเขา ตกปาก รับคันเขาทันที ก็กลายเป็นนิสัยที่แบบ โอเคอะ เรียกว่า Mister Yes Sir ก็คือเป็นคนพร้อมจะให้บริการคนอื่น โดยที่ไม่สนใจว่าตัวเองรับผิดชอบงานอะไรอยู่นะตรงนี้ ถ้าเราจำแนกแยกแยะชัดเจนว่า ผลลัพธ์ที่มันแย่หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันเกิดจากนิสัยอะไร จับให้ได้ ไล่ให้ทัน และปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ มันก็ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราจับไม่ได้ เราไปโทษคนนู้น โทษคนนี้ โทษสถานการณ์ โทษร่างกายของเรา เหมือนที่รายนี้ที่โทษว่ากระเพาะมันใหญ่ มันก็อาจจะแก้ไม่ได้ หรือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ บางคนไม่มีใครครบ ไม่มีใครคบนะ เพราะไม่ยอมไปสุงสิงกับใครนะ ตีตัวออกห่างอย่างเงี้ย ก็มองว่าคนอื่นไม่รักเรา ไม่หวังดีต่อเรา นู่นนี่นั่น คิดไปสารตะ เอาเข้าจริงบางทีเราอาจจะมองคนแบบตัดสินคนอื่นเขาก็ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากวุ่นวายกับใคร หรือไม่อยากรับฟัง ไม่อยากจะสนใจปัญหาของใคร เพราะเวลาเราเข้าหาคนก็จะได้ฟังปัญหาผู้คนใช่ไหม การที่เรายังคงนิสัยนั้นอยู่ ทำให้เราไม่มีใครคบ ทำให้เราไม่มีเพื่อน เราสนใจแต่ตัวเองมากเกินไป ถ้าเราจับตัวเองได้ว่าสาเหตุสำคัญคือมันเกิดจากนิสัยแบบเนี้ย ก็ปรับเปลี่ยนนิสัย ถ้าเราคิดว่า หรือเราต้องการที่ทำให้ชีวิตเรามีเพื่อน มีมิตร วันนี้ก็คงจะฝากเพียงนี้นะ จับตัวเองให้ไว ว่านิสัยอะไรทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมา แล้วปรับเปลี่ยนนิสัยสมัย ทำซ้ำๆในแบบที่ตรงข้ามกับนิสัยเดิม ชีวิตมันก็ดีขึ้น อ่า ก็สำหรับท่านที่เข้ามาแล้ว เห็นว่า เออ ข้อความแบบเนี้ย คำพูดแบบเนี้ยน่าสนใจหรือเป็นประโยชน์ ก็อาจจะกดติดตามนะ เรียนเชิญเลย กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ ญาติๆของเราได้รับรู้รับทราบนะ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของนิสัยที่มันไม่เข้าท่า และพยายามจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แทนที่จะแก้ปัญหา ในชีวิตจาก สาเหตุหลักจริงๆ ขอทุกท่านมีความสุข และเอาชนะนิสัยแย่ๆ และเติบโตก้าวหน้าสืบไป ขอเจริญพร